ท่านผู้ชมวันนี้ลมแรงมากจริงๆนะ ดูดิดูชุดดูอะไรของเจ้าแม่นะวันนี้ นะครับ
นี่ สามตัวเลยนี่
อ๋อเห็นเลขนะ
นี่ เหมือน
6เหรอ
98เนาะ มัน89 891
เฮ้ยไม่มี6
มัน689ใช่ไหมแต่นู่นมันเหมือนไม่98
มึงก็เอาซะลึกเลย ส่องเข้าไปไม่เห็นเลย
เนี่ย ย้อนถ่ายเลย
เห็นข้างในนู่นครับแต่ว่า
ถ่ายแบบว่าแบบอยู่ใต้ท้องใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนไทยคือเห็นเลย
เป็นไงเราเอาขึ้นมาดูดิ มี6มี9เหรอ
ต้องถ่ายแล้วเราไปเพ่งดูในโทรศัพท์
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเห็นหรอก
ใช่ครับ
เราไปเพ่งดูในโทรศัพท์เรา อันนี้เอาขึ้นมานานหรือยัง
น่าจะอยู่นานแล้วนะครับ
ป้านี่
นี่มาจากไหนครับ
อยู่คลองเตยแต่ว่า
อ๋อ
คลองเตยทั้งบางมดแต่สองที่
ครับผม
ชวนกันมาเที่ยว
98อันนี้เหมือน89
ครับ
689
ไหนดูดิลูก
เนี่ยเอาให้พี่
ป้าดูหน่อยสิ
ตัวไหนชี้เขาดูดิ
เหมือนอันนี้มันเลข98แต่นี่มัน689
นี่เหมือน2 แล้วเนี่ย
เห็น ชัดนะ แต่นี่ป้าเห็น8และ9ตรงนี้2
แต่ผมเห็นตัวนี้เป็นเลข
7นะ
เลข2
แล้วป้าก็เห็นเลข2 2 5 9นะ
ใช่ อันตลอด
นะครับก็คือชื่อนามสกุลส่วนตรงไหนท่านจะเขียนได้เลย นะครับก็
ใช่
บูชา
งวดนี้มีความหวัง คิดว่า8
คาถาหรือคำบูชา
83 38 ครับ
สีดำ
นี่ไง
สีดำนะครับตัวสีทองท่านว่าตามนั้นนะครับ
ก็อ่าน
98ก็เราก็คือ
ครับ
86ไป
ซื้อ86
ตามที่ฐาน
86เอา
บูชา
นี่เดี๋ยวชี้ให้ดูนะ
ฮะ
เดี๋ยวชี้ให้ดูแต่ซูม
ท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านบูชาตามนั้นเลย
ไม่ได้
ครับก่อนนะครับบริการท่านอยู่นะครับ
อันนี้ผมเห็น86แต่ว่าถ้ามองฝั่งนู้นนะมันเป็น98
จุดธูปที่
เลยไปก็เห็น2 298นี่293นู่น295ใช่ไหมครับ297ไอ้นี่เห็น295คนละตัวเลย
ที่ฐาน
คนละดวงคนละมาคนละตัวเลย
เสร็จขอพร
ไม่ได้29ชัดอยู่นะ
อันนี้
ของท่าน หลังจากนั้น
เลข2ใช่ไหมที่ป้าเห็นเมื่อกี้เลข2
เลข9
เลข9นี่เลข5 59กับ5มัน
ชัดว่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่295นะ
ครับต้อนรับสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ ครับเครื่องสักการะ
เมื่อกี้ป้าเห็นเลข
ทำบุญตามศรัทธาครับบูชา
แล้วยิ่งเราเรียนอย่างนี้ยิ่งชัดนะถ้ามาตูอย่างนี้ถ้าน้องทำอย่างนี้
ทำต้องตั้งให้พี่ให้ป้าดูดิเอาตั้งโลทัศน์นี้
ตั้งชัดเลย
อย่างนี้เนี่ย เลข5มันต่อกับเลข9ตรงนี้เลย เนี่ยเลข5ลงมาตรงนี้มันขีดลงมาเป็นเลข5เลยครับมันต่อจากหางเลข9มานี่ลงมานี่ คนละตัวเลยนะ <laughs> ผมก็
9ก็สวย
ใช่ครับ
ไม่
อ๋อ29ยังไม่มา
29เพราะว่า
09มาแล้ว
ใช่เพราะว่าอายุลูกแล้วก็17ปีด้วย
อ๋อ
ยังไม่ปล่อย
ไม่แน่เนาะ อาจจะมา รอบต่อไปอองตัวเมื่อกี้ก็จะมีท่านผู้ชมรอบเมื่อกี้ที่เห็นเนาะก็จะมีอยู่2คือ4คนตรงนี้ <laughs> เห็นคนละเลขหมดเลยนะ4คนนั่งอยู่ตรงนี้
ลองถ่ายแบบนี้
ลอง
ทำมั่ง
ก็จะเป็น29อันนี้2ป้าเห็น2 2 298พี่นี่เห็นเป็น2 279ของผมเป็น293อองเป็น295ดูว่าใครจะมาดวง <laughs> ตัด2ตัวด้วยนะท่านผู้ชมอาจจะมาก็ได้นะ มีความ คิดว่าน่าจะมานะในกลุ่มนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขมันค่อนข้างชัดนะ คืออองมันจะเป็นคนที่หาเลขพิสดารตลอดท่านผู้ชมจะ <laughs> มุดเข้าไปหาอยู่ใต้ท้องแม่ตะเคียนเลยนะครับ
เดี๋ยวซื้อ95สักใบ
ฮะ
ซื้อ95สักใบ
95 95มันอ๋อ ยังมันก็เพิ่งออกไปงวดเร็วๆนี้เองใช่เหรอ95
ยัง
ฮะ งวดก่อนหน้าผ่านๆมานี่เองนะ นี่เห็นนี่เลขตรงนี้28เงาดำๆนะ
ก็เก่งก็ถ่ายเขาได้ พ่อมีอ่ะ <laughs> ป้ากลับเถอะ
<laughs> ได้แล้วได้ตามนั้นแหละตัด 2ตัว
ไม่เห็นชัดขนาดป้าถ่ายยังไม่เห็นแบบนั้นเลยค่ะไม่มี มันเป็นแค่ง่ายๆแต่ของน้องอะชัดที่เราเห็น
<laughs>
ลองไปถ่ายเลียนแบบยังไม่เห็นเลยของเขามันชัด ลองทำดูกล้องหน้ากล้องหลังยังไม่นี่เลย
โอเค
ดูแล้วไม่มีเลขแต่ของน้องอะเห็นเลข9ชัดเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเงงเนาะ
ครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ
เราไม่เข้าไปดูวัตถุโบราณอีกเหรอ พอแล้วเหรอเลิกกัน ไปก่อนค่ะ
95 ชัด
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็มีพี่มาช่วยวิเคราะห์เลขกัน
ใช่ไหม มัน836หรือ839
839ก็ได้836ได้เราเลื่อนไปตรงเมื่อกี้ดิ57ป่ะ37หรือ57ไม่รู้837อ่ะอ๋อเมื่อกี้นะ
อยู่ไหนอะ
ท่านริมอ่ะ
ไม่เห็นเลย ตั้งไม่ได้หรือเปล่า
เอาผ้าออก
มันจะเอียงข้างบนหน่อย มัน 83 836หรือ839เดี๋ยว
ชี้นั่น 836ก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็839ก็ได้ ไม่ออกตรงริม นี่ก็เป็นเลขนะเห็นไหมริมนี้ก็เป็น59 59หรือ57เนี่ย
ไม่เห็น อันนี้เหมือนได้31
มีแต่เลขสวยๆนะเลย
37 หรือ31เนี่ย
37
แต่นี่มัน3ตัวเลยนะเนี่ย
836หรือ 839
836หรือ 839
มันหลายเลขเลยนะตรงนี้เนาะ
มีแค่3ตัวนี่แหละแต่มันเรียงกันอะ839หรือ836
839ก็ได้836ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะตามที่นั่นนะที่เห็นนะ
แต่อันนี้ไม่เห็น37ตัวนั้น
ตรงนั้นนะ
เห็นปะ
เฮ้ยมันก็ชัดเลยเลขสวยมากเลยนะ
37
37
แต่นี่มันเรียงเลย 836
เอาดึงผ้าไปหน่อยดิตรงนั้นนะ
ดึงไม่ได้อีกแล้ว
พอละ นี่นะท่านผู้ชมก็เลขก็ค่อนข้างชัดนะ ลองกดตัวนั้นถ่ายรูปให้ โน่นข้างบน
ตัวไหน เนี่ย เนี่ย
กดอีก37อ่ะ
โอเค
ชี้ตรง37ด้วย ไป โอเค ไปท่านผู้ชม ก็ได้ตามนี้นะครับ ก็จะมีเลขเพิ่มอีกหนึ่งตัว เนาะก็จะเป็นเลข อะไร
836 839
836
839
836ได้839ได้ เนาะ แล้วก็จะเป็น
37
37ก็ชัดเนาะ ไป ลาท่านผู้ชมทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สรุปใหม่นะท่านผู้ชมเลขที่อองเห็นนะก็จะเป็นเลขอะไรบ้างอองเมื่อกี้
86กับถ้ามองฝั่งนู้นก็เป็น63
8663แล้วก็มี295เนาะแต่ตรงเมื่อกี้นะท่านผู้ชมก็จะมี4คนที่ดูเลขตรงนั้นก็จะมี4คนเนาะผมเห็น293เนาะพี่ป้าเห็นเป็น289อีกพี่คนหนึ่งก็เห็นเป็น297เนาะ
297
แต่ละคนก็จะมีเลขที่แตกต่างกันไปท่านผู้ชมเนาะที่เห็นเนาะ ก็หวังว่าจะมีจุดหนึ่งด้านบนเป็น139ก็ชัดอยู่ท่านผู้ชมเนาะแต่ขึ้นอยู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรเนาะก็วันนี้เนาะที่วัดสาขาเนาะเราพาท่านผู้ชมท่านมาขอหวยเนาะได้เลขอะไรชัดหรือไม่ถ้าชัดซื้อถ้าไม่ชัดไม่ต้องซื้อเราเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย